สวัสดีครับแอลดูแฟนเพจ เมื่อนี้มาชี้เป้าอีกตามเคยเส้นเก่า กับรถกระบะขนเงินขนทองเข้าบ้านรถยอดฮิตรถเจ้าตลาด อีซูซุครับตัวนี้เป็นรถกระบะแคป บอกเลยว่าขนเงินขนทองเข้าบ้านนี่ใส่งานยาวๆกันเลยครับเป็นรถปี12จดปี13ราคาได้ทั้งเงินสดได้ทั้งเงินผ่อนเอาไว้แล้วเบิ่งก่อนครับตามเบิ่งก่อนครับผม นี่ครับรถกระบะอีซูซุสเปคแคป ตัวนี้ครับนี่หน้าตาล่อๆเหลาๆเอาการกันเลยราคาจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนเป็นรถปี 2012 นะครับแต่ว่าจดทะเบียนปี 2013 ดังนั้นครับนี่พิจารณาไปพร้อมๆกันสำหรับเพื่อนๆท่าน FC ที่หารถไว้ใช้งานที่พิจารณาอยู่ตัวนี้ครับนี่เบิ้งซุ้มล้อด้านหน้า ไล่ไปตั้งซุ้มล้อทั้งหน้าแห่งๆกันเลยครับนี่แล้วเบิ้งคัสซี่ข้างล่างครับ คัสซี่ด้านล่างสวยๆกันเลยตัวนี้อาจจะมีรอยขนแมวแน่นะครับรอยขีดรอยควนแต่บอกเลยว่าเป็นสีเดิมๆครับเป็นรถที่บ่ท่านได้ผ่านการทำสีมาตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ เป็นรถกระบะแคปเปิดได้เดี๋ยวให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้เบิ่งทั้งในชมไปพร้อมครับนี่อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับล้อหลังด้านฝั่งผู้โดยสารนี่คัดซี่นี่สวยเลยครับแข็งๆสิแหละครับคัดซี่เดิมๆเงาๆให้เบิ่งกันเลยครับนี่เอาชมกันไปไกลๆเบิ่งกันไปจ่อๆหลังคาสวยครับสีเดิมภายในเปิดให้เบิ่งพร้อมครับเนี่ยโอ้โหเป็นบ่อผ้ากำมะหยี่ครับนี่บ่อผ้ากำมะหยี่อย่างดีกันเลยครับแต่มีขั้นตอนในการทำความสะอาดนิดนึงแต่ว่าบอกไว้ว่ารถนี่โอ้โหน่าใส่ครับเป็นสีโทนครีมตัดกับสีดำโอ้น่าใส่มาตรฐานตัวนี้มีเครื่องเสียงแบบจัดเต็มให้พร้อมไปลั่นทุ่งลั่นทางได้เลยครับเสียงฟังเพราะเพราะแอร์เย็นๆกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับสำหรับรถกระบะคันนี้ครับน้ำซ้ำยังมีแคปเปิดได้อีกต่างหากครับนี่เปิดแคปได้ครับนี่ลำโพงจัดเต็มเลยครับสำหรับท่านที่มักลั่นทุ่งสไตล์วัยรุ่นทำกินเสียงเพลงกระหึ่มนี่ตู้ลำโพงมีซับครับมีดอกให้พร้อมโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่รอบๆนี่บอกไว้เลยครับว่าเดิมๆนะครับตะคงตะเข็บเดิมๆเหมือนเดิมตัวนี้นะครับเอาให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งครับนี่ที่สนใจอยากได้รถกระบะแคปเปิดได้ ตัว Isuzu Spec Cab นะครับตัวนี้นะครับฝากให้พิจารณาสีเดิมๆครับประตูบยอนครับประตูยังเป็นแบบนะเปียฟิตเปี้ยเลยเอานี่ครับเครื่องยนต์ 2.5 ครับนี่สีบรอนซ์เงินสีเจ้าตลาดนะครับบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้น่าใส่คักอยู่เด้ อเอาทางใต้ท้องบัดนี้ครับเบิ่งสะก่อนนี่แห่งกินเขียนอยู่เลยครับนี่สำหรับทางหลังใต้ท้องเพิ่นเด้อแล้วอีกอย่างครับนี่เบิ่งฝาท้ายครับนี่ เม็ดอาร์คครับยังเดิมๆเลยครับนี่2จุดบอกเลยว่ารถคันนี้บ่เคยถือทางท้ายชนหนักมาแน่นอนการันตีได้เลยมีเม็ดอาร์คเดิมๆเป็นเม็ดเป็นเม็ดให้เห็นกันอยู่ครับนี่เรายังว่าตัวนี้ทั้งท้ายครับบ่มีสนิมนะครับสวยนะครับนี่ก็เม็ดอาร์ค2เม็ดยังเหลือคือเดิมยังคือเก่านี่คือสัญลักษณ์บอกว่ารถกระบะคันนี้ บ่เคยชนท้ายมาแน่นอนครับวารันตีได้เลยแล้วอีกอย่างครับทั้งด้านนี้ด้านขวามือทางโซเฟอร์เพิ่นเด้อนี่เบิ่งกันใกล้ๆชมกันไปก่อนครับสิให้เบิ่งทางซุ้มล้อว่าแห่งซ้ำใดคัดซี่เพิ่นนี่โอ้สวยครับคัดซี่สวยๆเดิมๆแล้วน้ำซ้ำตัวนี้นะครับรถปี12แต่ว่าจดปี13 <laughs> เปิดให้เพื่อนๆเบิ่ง ครับวารันตีว่าเครื่องดีครับนี่เกียร์กาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์กระปุกตัวนี้เกียร์กระปุกเครื่องเสียงลั่นทุ่งพวงมาลัย power นี่เบาะก็เบาะผ้ากำมะหยี่ตัวนี้เป็นเบาะสะอาดสะอ้านครับนี่เอาเปิดแคปให้เบิ่งก่อนบ่ทันได้เปิดให้เบิ่งครับอันนี้คือฟังผู้ดูฟังอันผู้ขับนะครับ นี่ประตูแคบเพิ่นโอ้ ดีๆครับบ่จอนบ่หยังนะครับประตูแคบนี่สุดยอดเลยเอาน่าใส่ไปอีกขั้นหนึ่งฝากท่าน FC พิจารณากันนะครับ นี่ประตูก็ปิด โอ้กรึบๆครับประตูเอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆชมกันจ้อๆกระจกปรับข้างด้วยไฟฟ้าดอกยางเต็มเปี้ยเลยครับดอกยางนี่โอ้สวยน่าใส่นะครับ อ๋อนี่ฝากอีกขั้นหนึ่งสำหรับรถกระบะสายทำมาหากินสายวัยรุ่นสร้างตัว เปิดขึ้นก่อนโอ้ นั่น Isuzu DDI Turbo Intercooler ครับตัวนี้ เครื่องยนต์ 2.5 แผ่นเพจเดิมๆครับสำหรับท่านที่มักความเดิมของ ห้องเครื่องเนาะ ตัวนี้ครับนี่ทางห้องเครื่องเดิมๆให้เบิ่งกันเลยอันนี้รอยเจิมของอาจารย์นะครับรอยเจิมรถ เพิ่นบ่ไปเจิมในห้องโดยสารในมือเพิ่นเจิมห้องเครื่อง <laughs> เอาเครื่องยนต์แห้งๆครับน่าใส่อีกคันหนึ่งครับด้านฝากระโปรงเดิมๆมีสติกเกอร์เม็ดองเม็ดอากยังคือเก่า นี่ครับ อึบแม่ ขายกันบ่แพงจำหน่ายราคาพิเศษเปิดกันเมื่อนี้ในราคาเพียง 270,000 บาทครับนี่ทะเบียนทอผู้เฒ่าวอแหวน1171โอ้สวยครับทะเบียน ขอนแก่นนะครับ ราคาเพียง 270,000 บาท ขายกันราคาพิเศษเทิงเงินสดเทิงเงินผ่อนได้ติดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ ติดต่อกับเฮียเจ้าของรถโดยตรงเลยครับนี่สอบถามกันเลย หรือท่าน FC สนใจอยากเข้ามาทดสอบทดลองขับเบิงไปบ่ถือกมาบ่ถือกโทรสอบถามเส้นทางกับเฮียเพิ่นเลยครับ กับเจ้าของรถเพิ่นครับนี่เอาว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ